สวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศวันอาทิตย์กันนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ยืนรอเยอะมากเลยค่ะ ช่วงเช้าๆไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าต้องช่วยชงอะค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยอะ ให้ดูรอบๆนะคะ ค่ะ อันนี้แม่ค้าคนสวยประจำซอยนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เอาไปไหนล่ะ ต้องเติมน้ำแข็งเพิ่มค่ะ วันอาทิตย์คนเยอะมากเลย
เยอะเลย
ลูกค้ายืนรอเลยเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนมเย็นปั่นโอริโอนะคะ เอ้ยนมเป็นนมเย็นเขียวนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากค่ะ อร่อยใช่ไหมน้องโม อันนี้น้องลูกค้าประจำนะคะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องกินมานานแล้วอะค่ะ ลูกค้ารอเยอะเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า